แข่งกันดุกว่าแม่ค้าก็เหล่าแพลตฟอร์มออนไลน์นี่แหละค่ะ เพราะล่าสุดนะคะ Twitter เขาเปิดแผงให้มาขายของได้อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ Digital Life วันนี้นะคะ เฟรมขอเชิญชวนทุกคนมาหาทำเลตั้งแผงขายของกันเถอะค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ Twitter เขาเปิดเผยออกมาว่า เขาจะอนุญาตให้ทุกคนมาขายของได้อย่างเป็นทางการในฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Twitter Shop เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเห็นว่าหลายๆคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ ไปคอมเมนต์ฝากร้านแบบนู้นฝากร้านแบบนี้บางทีเนี่ยเจ้าของ Account เขาก็รำคาญ เพราะฉะนั้นมาขายของบน Twitter Shop กันดีกว่าค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะที่มีชื่อว่า Twitter Shop มันจะทำให้ผู้ที่เป็นแม่ค้า หรือว่าเป็นเจ้าของ Account สามารถแสดงรายการสินค้าได้มากถึง ห้าสิบ รายการ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ถ้ามองไปที่หลังบ้าน เราสามารถอัปโหลดสินค้าของเราได้มากถึง หนึ่งหมื่น รายการ แต่นั่นแหละค่ะ กว่าที่เราจะสับเปลี่ยนให้มันโชว์ทีละ ห้าสิบ ทีละ ห้าสิบ ทีละ ห้าสิบ วนไปจนสินค้าเราครบเนี่ย มันก็หลายวันอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปนะคะ ทาง Twitter เองเนี่ยเขาก็เคยลองตั้งแผงขายมาแล้ว ซึ่งตอนนั้นเขาใช้ชื่อว่า Shop Module แต่ว่าณตอนนั้นนะคะ เขาให้คนสามารถแสดงรายการสินค้าได้เพียงแค่ ห้า รายการเท่านั้นค่ะ โดยการใช้งานเบื้องต้นของ Twitter Shop นะคะ ผู้ซื้ออย่างเรานะคะ สามารถเข้าไปดูสินค้าของผู้ที่ต้องการจะขายได้ เราก็เลือกดูได้เลยสไลด์กันไปนะคะ ห้าสิบ รายการว่าเราสนใจสินค้าตัวไหน แต่เราไม่สามารถซื้อขายกันได้บนแพลตฟอร์มของ Twitter ผู้ขายอาจจะต้องแปะลิงก์ที่เป็นเว็บไซต์ ให้ลิงก์ไปยังเว็บไซต์ที่ตัวเองเอาไว้ขายของ เอาไว้จ่ายเงิน เอาไว้เลือกซื้อสินค้าลงตะกร้าอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าทาง Twitter Shop นั้นเขาบอกว่าของเขาเหมือนกับเป็นหน้าร้านหรือว่าเป็นเพียงแค่ display ที่จะแสดงสินค้าไว้ให้ทุกคนนั้นมาเลือกดูก็เท่านั้นค่ะ แต่สำหรับประเทศไทยหรือว่าในบ้านของเรานะคะ ใครที่อยากจะทดลองใช้แล้วจะบอกว่าเดี๋ยวก่อนค่ะ เพราะว่าเขาเปิดให้คนในสหรัฐทดลองใช้ในระบบเบต้าเท่านั้น ถ้ามัน work เนี่ยรับรองว่าเขาจะปล่อยให้คนทั่วโลกใช้อย่างแน่นอน มันน่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Twitter เขาไม่เคยสนใจเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายเลย ขนาดการพิมพ์ตัวอักษรการโพสต์ตัวอักษรยังให้เราแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษรเลย เขางกขนาดนี้อยู่ดีๆ มาให้เราตั้งแผงขายแบบนี้น่าจับตามองมากๆค่ะ แต่การที่ Twitter มาทำแบบนี้นะคะ เขาต้องแข่งกับคู่แข่งเยอะมากๆ คู่แข่งเจ้าเก่าอย่าง Meta Meta เขามีอะไรบ้าง Facebook Instagram โอ้โห ทุกคนขายของกันจนต้องซื้อ ad ยิง ad กันเป็นว่าเล่น และล่าสุดเจ้าใหม่ อย่าง TikTok Shop Thailand เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวกันไป หลายคนก็บอกว่ามันน่าสนใจเพราะว่ายอดวิวใน TikTok เนี่ยมันขึ้นสูงซะเหลือเกิน แต่เฟรมแอบไปดูขั้นตอนการสมัครมานะ ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควร อาจต้องมีเรื่องของการจดบัญชีธุรกิจ ต้องยื่นบัญชีธนาคารที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ทรัพย์สินหรือว่าการโอนเงินกันด้วย นั่นอาจจะเป็นเพราะเรื่องของความปลอดภัยที่เขาต้องรัดกุมให้รอบคอบ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าอาจจะโดนหลอกได้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลองใช้ Twitter Shop นะคะรอกันก่อนคาดว่าภายในปีนี้แหละค่ะ น่าจะได้ใช้กันแน่นอน เพราะอย่างที่เฟรมบอกไว้นะคะว่าเรื่องราวของเทคโนโลยีมันไม่ใช่แค่เรื่องเทรนด์แต่ว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตเรา เพราะฉะนั้นมาอัปเดตไปพร้อมกันทุกวันกับเฟรมเลยนะคะ